วันนี้สายกีตาร์ยี่ห้อโอลิมเปียนะครับเข้ามาใหม่ นะครับ ก็จะมีสายกีตาร์โปร่ง มีเบอร์ 10 11 12 แล้วก็มีเบอร์ 9 ก็มีนะ อันนี้เป็นกีตาร์โปร่งเบอร์ 9 4 4 10 4 7 11 50 นะครับ อันนี้ 11 52 นะไม่เท่ากัน อันนี้แพงกว่านะครับ สีขาวนี่แพงกว่าสีดำ นะครับต่างกันตรงไหนนะครับ อันนี้ถามกันบ่อยเดี๋ยวดูข้างหลังนะว่าเขาอธิบายไว้ว่ายังไง ตัวนี้แพงกว่านะ ตัวนี้ถูกกว่า ถูกกว่ากัน 20 บาท <laughs> แพงกว่ากัน 20 บาทนะครับ จะมีประโยคตรงนี้ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนพารากราฟบนนี่มีข้อความเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะ
ชุดเหล่านี้มีชีวิตชีวาจริงๆที่ส่วนลึกโดยมีก้นที่มั่นคงและแน่นอนว่าจะนำโทนเสียงที่ไพเราะอย่างยิ่ง แน่นอนว่าพวกเขาจะให้เสียงที่ไพเราะและคงคุณภาพได้ดีเยี่ยม ฉากเหล่านี้มีชีวิตชีวามากในช่วงท้ายสุดของช่วง
ครับก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็มี 12 ด้วยนะครับ 12 53 อันนี้คือขนาดสาย 1 นะ 53 นี่คือขนาดสาย 6 นะครับ อย่างเงี้ยสาย 1 เบอร์ 11 สาย 6 เบอร์ 52 อันนี้สาย 1 เบอร์ 11 สาย 6 เบอร์ 50 นะครับ ก็ ไม่เท่ากันซะทีเดียวนะครับ ถ้าใครซีเรียสรายละเอียดตรงนั้นมากก็มาดูข้างหลังนะครับ แต่ละยี่ห้อก็ไม่เท่ากันนะ อันนี้เบอร์ 11 เหมือนกัน แต่ว่าต่างกันที่สาย 3 เห็นไหมสาย 3 22 กับสาย 3 23 สาย 4 32 กับสาย 4 30 สาย 5 42 กับสาย 5 39 สาย 6 52 กับสาย 6 50 นะครับ สาย 4 56 เนี่ยใหญ่ใหญ่กว่าชุดนี้ ก็น่าจะให้เบสที่เด้งดึงดังกว่านะครับ สาย 3 ก็เล็กกว่านิดนึง 22 กับ 23 ส่วนสาย 1 สาย 2 เท่ากัน นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นกีตาร์โปร่งเหมือนกัน ต่างกันอันนี้ก็คือมันจะเคลือบกันสนิมที่กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้คือเคลือบกันสนิมนะ ตัวนี้ก็เป็นสายเบส นะมีสี่เหลี่ยมนี้คือเคลือบกันสนิมนะครับ ยี่ห้อโอลิมเปียนี่ก็ไม่แพงนะครับ ที่เป็นสายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันสีขาวแพงกว่าสีดำนะครับ1046 อันนี้ 946 อันนี้ 942 1046 นะครับสองรุ่นนี้ก็ต่างกันตรงไหน เดี๋ยวจะแปลให้ฟัง
สายกีตาร์ไฟฟ้าโอลิมปิอาผลิตจากลวดเหล็กชุบนิกเกิลพันรอบลวดแกนหกเหลี่ยม และได้รับการผลิตตามมาตรฐานสูงสุดเพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินและการแสดงดนตรีของคุณ สายไฟฟ้าโอลิมปิอา HQ ให้โทนเสียงที่ยอดเยี่ยมความทนทาน และโทนเสียงที่แม่นยำสายเหล่านี้ทำจากลวดเหล็กชุบนิกเกิลพันรอบลวดแกนเหล็กหกเหลี่ยมของอเมริกา และผลิตด้วยมาตรฐานสูงสุดเพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินทางดนตรีและการแสดงของคุณ
ส่วนสายไฟฟ้าก็จะมีเป็นกันสนิมนะครับ มี 942 มี 1046 มี 1052 ด้วยนะ อ้าว มาจาก 1152 นะครับ พวกนี้หลักร้อยนะครับ สายกีตาร์โอลิมเปียนี่ราคาหลักร้อย ถูกประหยัดใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดี เอาเรื่องแหละ ขอบคุณครับ